ครับวันนี้เชิญพบกับรถเต่าญี่ปุ่นคันที่ 2 ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก่อนดูคลิปอย่าลืมร่วมกันบริจาคให้ยูนิเซฟนะครับ UNICEF Donation นะครับ add LINE Official UNICEF Donation นะครับ หรือจะสแกน QR Code ก็ได้ครับ เดี๋ยวมีให้ดูนะครับ มันเกิดจากว่าเราจะทำคลิปทันทีไหนทำคลิปแล้วก็อยากให้ได้บุญด้วยก็เลยเอาของยูนิเซฟมาลงให้นะครับ ก็มีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ในสาขาที่ระบุนะครับ อันนี้ของยูนิเซฟจริงๆนะ อันนี้ QR code ของยูนิเซฟครับ สามารถสแกนได้เลย ผมจะพยายามพิมพ์ให้โชว์ให้ชัดที่สุด อันนี้ของยูนิเซฟประเทศไทยนะครับ จะใช้จนกว่ากระดาษนี้จะหมด ถ้ายูนิเซฟดูอยู่กรุณาส่งใบใหม่มาให้ด้วย ขอบคุณมากครับ โอเค นี่นะจ๊ะ Line ID Line Official UNICEF Donation นะครับ สแกน QR Code อันนี้ไปคุยกับเขาก็ได้เจ้าหน้าที่ใจดี ร่วมกันบริจาคมันดียังไงเหรอ อันนี้นะครับยูนิเซฟนะครับสำหรับช่วยเหลือเด็กนะครับ ทางด้านอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม การศึกษาและก็ความปลอดภัยนะครับ ในประเทศต่างๆ ที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ดี มีความอดอยากก็ดี หรือแม้แต่มีเรื่องความไม่สงบเรียบร้อยนะครับ ก็ยูนิเซฟเข้าไปช่วยนะครับ โอเค ทุกท่านมาดูคลิปกันดีกว่าเนาะวันนี้เรามีรถเต่าจากญี่ปุ่นไกลไปพี่ใกล้ไปพี่ใกล้ไป โอเคกำลังดี นี่คือรถเต่าบีเทิลจากญี่ปุ่น <laughs> หน้าตาเรียบๆแต่แรงนะเธอ อันนี้เป็นคล้ายๆโชโลคิวแต่ไม่ใช่นะฮะ สไตล์คล้ายๆโชโลคิว เห็นเรียบๆแต่หนีบเหรียญบาทได้นะเธอ เห็นเปล่าข้างหลังฮะหนีบเหรียญบาทได้ด้วย แต่ดูแล้วไม่น่าจะหนีบได้นะ ก็หนีบได้แหละ วางวางแล้วเอากาวแปะหน่อยหนึ่งก็ได้ฮะก็ยกล้อหมุนติ้วๆได้เหมือนกัน อันนี้ก็คล้ายๆโชโลคิวนะฮะ แต่เป็นรถเต่าญี่ปุ่น หลายท่านถามว่าวิ่งได้หรือเปล่าคำตอบวิ่งได้นะครับ เป็นลาน บางท่านถามว่า เอ๊ะทำไมทำของเล่นญี่ปุ่นเยอะจัง เพราะต่อไปเราก็จะขายออกนะครับ ขายออกไปเสร็จปุ๊บ ก็จะไม่มีแล้วเราก็เลยทำเก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ให้รุ่นหลังดูกันนะฮะ นี่คือของเล่นที่มาจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ มาแบบเป็นชุดนะฮะ ไม่ได้มาเป็นมาเป็นชุดนะฮะ มาเป็นชุด เข้ามาเป็นชุดเลย แล้วก็เหลืออยู่ประมาณ2-3คันนะฮะ เดี๋ยวจะดูถ้าค้นเจอก็จะเอามาถ่ายให้ดูนะฮะ คือของสะสม เป็นคนชอบสะสมรถหรูนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่โดนจับไง ก็สเกลลดลง ราคาก็ถูกลงนะฮะ เงินก็สะสมได้ดูฮัลโหลฮัลลาปาจิงโกะกันเลยทีเดียวนะฮะ แกะกล่องกันเลยทีเดียว หลายท่านก็คงจะอยากสนใจว่า เอ๊ะ วิ่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับทุกท่าน สักครู่นะฮะ อันนี้เป็นรถมาจากญี่ปุ่นนะฮะ มีลานด้วย เดี๋ยวเราจะวิ่งให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ Are you ready? One two three ไปแล้ว Are you ready? One two three แรงเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าจะพังหรือเปล่า เพราะว่าสตูเรารองรับแรงกระแทกได้นะฮะ ก็อย่าไปเล่นชนกำแพงจะพังเอานะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ เราหวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ มีของเล่นญี่ปุ่นใหม่ๆ เราจะเอามาลงอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นของเล่นสะสมของเก่านะครับ ก็เก่าพอสมควรแหละ รถเต่าญี่ปุ่น อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นชินคันเซ็นหรือเป็นรถไฟญี่ปุ่น ถ้าเป็นลาน เขาจะเป็นลานคู่นะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ